สี่เหลี่ยมจัตุรัสสองขอบเรียงกันขนาดเก้าครึ่งนะคะทุกด้านเก้าครึ่งนะคะจากนั้นตรงนี้นักเรียนเอาขึ้นไป หนึ่งจุดห้า นะคะ เรากำลังจะสร้างแขนนะคะ หนึ่งจุดห้า แล้วนักเรียนขีดเส้นไว้อย่างนี้นะคะแล้วจากตรง หนึ่งจุดห้า นี้นักเรียนเอาขึ้นไป สี่เซนนะคะ ทีนี้ตรงนี้ขีดเส้นให้ชิดกันอ่าพอได้อย่างนี้เสร็จข้างนี้เป็นชิ้นหน้าข้างนี้เป็นชิ้นหลังนะคะทีนี้จุดนี้นักเรียนเอาขีดลงไปที่เส้นข้างล่างนะคะฝั่งข้างหลังนี้ชิ้นหลังนี้นักเรียนขีดไปที่เส้นบนเห็นไหมคะความแตกต่างตรงนี้อยู่ข้างบนตรงนี้อยู่ข้างล่างนะคะ นี่นักเรียนดูความแตกต่างนะฝั่งขวานี่คือชิ้นหน้าเส้นนี้จะต่ำลงมาอยู่เส้นล่างฝั่งซ้ายนี่คือชิ้นหลังนักเรียนต้องขีดมาที่เส้นบนนะคะจากนั้นขีดเส้นมาอย่างนี้เชื่อมมาตรงนี้นะคะฝั่งนี้ก็เชื่อมมาตรงนี้พอได้อย่างนี้ปั๊บนักเรียนเอาไม้โค้งแบบนี้ตรงที่หมายเลขสี่สิบห้านี้วางลงไป ครอบไปอย่างนี้นะคะยกสูงขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็ครอบลงไปแล้วข้างนี้ก็ครอบลงมาตรงสี่สิบห้าเหมือนเดิมนะคะครอบลงมาที่นี่เห็นไหมคะเราก็ได้หัวแขนส่วนข้างบนจากนั้นกลับหัวลงเอาตรงสี่สิบห้าไว้ที่นี่นะคะโค้งมาอ๋ออันนี้มันสี่สิบขอโทษทีมองไม่เห็นตรงนี้นะคะสี่สิบห้าโค้งมาฝั่งนี้ก็เหมือนกันเอาสี่สิบห้าไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็โค้งมาที่ปลายนี้นะคะเราก็จะได้ตรงนี้กับตรงนี้นะคะคราวนี้เส้นนี้นักเรียนพับเส้นนี้นะคะเส้นนี้พับ พับก่อน พับให้ตรงเส้นนะคะ ให้ตรงตรงกันอ่ะพอได้อย่างนี้พลิกขึ้นมานักเรียนเอากระดาษเคบอนนะคะวางสอดลงไปข้างล่างแล้วก็เอาลูกกลิ้งกลิ้งอย่างนี้นะคะแล้วก็กลิ้งไปตรงนี้นะคะพอได้อย่างนี้เสร็จพลิกไปเส้นนี้ก็จะไปอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนก็เอาไม้โค้งโค้งมาเห็นไหมคะเราก็จะได้ข้างนึงนะตรงนี้พับนะคะ ตรงนี้พับ แล้วก็เอามาเอากระดาษนี้ใส่ลงไปกลิ้งตรงนี้นะคะถ้าดูไม่ทันก็ย้อนหลังดูบ่อยๆนะคะเดี๋ยวก็จะเข้าใจเอง พอได้อย่างนี้เสร็จนักเรียนก็เอาฝั่งนี้โค้งมาที่นี่เห็นไหมคะเราก็ได้แขนแล้วคราวนี้มาวัดดูว่าทั้งหมดนี้ได้ ห้าสิบสี่ไหมนักเรียนก็วัดจากตรงนี้เขาจะขาดเกินกันไม่เกินหนึ่งเซนนะคะถ้าไม่พอก็ขาดไปหนึ่งเซนถ้าเกินก็เกินไม่เกินหนึ่งเซนนะคะนี่ได้พอดีเป๊ะเลยนะคะเกินขาดไปนิดนึงนักเรียนก็เติมเลยนะคะถ้าขาดไปนิดเดียวนะคะได้สี่สิบห้าพอดีใกล้เคียงที่สุดพอพอได้อย่างนี้แล้ววัดความยาวแขนยาวแขนเรายาวห้าสิบสอง เซนนะคะวัดจากข้างบนลงมาห้าสิบสองเซนถ้าคนตัวสูงก็ห้าสิบห้านะคะอันนี้คนไซส์ปานกลางก็ห้าสิบสองจากนั้นขีดเส้นตั้งฉากตรงนี้นะคะ คราวนี้ปลายแขนนักเรียนก็มาดูว่าแขนกระบอกนักเรียนอยากได้ปลายแขนเท่าไหร่ ให้วัดเผื่อหลวมไว้เลยนะคะตัวนี้ครูเอา ยี่สิบสี่เซนนะคะก็หารสองก็ข้างละสิบสองเซนจากเส้นกลางนะคะตรงนี้คือเส้นกลางจากเส้นกลางนักเรียนก็วัดไปข้างละสิบสองเซน แล้วข้างนี้สิบสองเซนรวมกันเป็นยี่สิบสี่เซนใครชอบเล็กก็วัดเข้าไปนะคะใครชอบใหญ่ก็วัดตามตามต้องการนะคะขีดเส้นไปอย่างนี้นะคะ นี่คือ แขนนะคะไซส์ที่ครูกำลังตัดคือไซส์คนไซส์ครูก็คนอ้วนคนท็อปท้วมๆนะคะถ้านักเรียนวัดมาไซส์เล็กนักเรียนก็ใช้ตัวเลขตามที่นักเรียนวัดมาแต่ว่าหารตามหลักการที่ให้ไว้นะคะพอได้อย่างนี้เสร็จนะคะนักเรียนก็วัดตรงนี้ด้วยว่าสองข้างมันเท่ากันไหมตรงนี้ได้สามสิบห้าครึ่งตรงนี้ก็ต้องได้สามสิบห้าครึ่งเท่ากันนะคะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกให้เขาเป็นสี่บนแขนที่ได้มานี่คือแขนมาตรฐานนี้เราจะได้เป็นแขนธรรมดานะคะแขนธรรมดาหัว
ค่ะวันนี้มารีวิวหนังสือ อีกรอบนะคะหนังสือครูซึ่งสอน ตัดเสื้อผ้าทุกชนิดได้เลยนะคะ สอนวิธีสร้างแพทเทิร์นนะคะเริ่มจากฉบับพื้นฐานนี้ นี่มีขายตลอดนะคะนักเรียนก็สั่งมาทุกเดือนไม่เคยขาดนะคะเล่มนี้ขายดีมากเลยแล้วก็ ฉบับรวบรวมแฟชั่นนะคะ ก็ต่อจากเล่มนี้เพื่อที่จะให้นักเรียนแกะแบบได้ก็โดยแกะแบบเป็นตัวอย่างเล่มนี้ก็ขายดีมากนะคะ หนังสือครูนี้จะออกทุกทุกเล่มนะคะ แต่ละเดือนนักเรียนจะสั่งเข้ามาเพื่อไปช่วยในการ เสริมสร้างทักษะในการสร้างแพทเทิร์นนะคะอ่าแล้วก็ สมุดวัดตัวนี่ก็น้องใหม่ก็ทำไว้นะคะ เล่มละแปดสิบบาท เผื่อนักเรียนท่านใดสนใจ ก็เอาไปใช้นะคะ อันนี้ก็พวกนี้ก็สามร้อยเล่มละสามร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก็ชุดพยาบาลนี่ชุดพยาบาลครูนี่ก็ขายดีมากเลยเป็นวิชาชีพนะคะ ใครเอาไปทำแล้วก็ทำขายได้ทุกคน แล้วก็ใส่ได้นะคะ บางคนก็มามูลี่ครูอ่าไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ใครชอบ เพราะว่าอันนี้นี่ มันเป็นทักษะเฉพาะตัวนะคะ เป็นอ่า คู่มือที่จะช่วยให้นักเรียนมีรายได้ อันนี้ ถ้าใครไม่เห็นความสำคัญก็ช่วยไม่ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ มี อยู่แค่นี้แหละ พิมพ์กี่ครั้งก็หมดนะคะ อันนี้ก็ ผ้าไทยนี่ก็หมดไปแล้วรอบหลายรอบแล้วนี่รอบนี้เพิ่งสั่งเข้ามาใหม่ก็เพิ่งได้มานะคะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลที่ทุกคนต้องใส่ชุดผ้าไทยเยอะนะคะ งานบุญงานแต่ง นักเรียนก็เอาไปตัดใส่เองนะคะ ดูตามขั้นตอนที่ให้ไว้เป็นขั้นตอนนะคะ แล้วจากนั้น นี่ยกทรงนะคะ ยกทรงนี้ก็เหลือเล่มเดียวนี่ใครจะเอาก็รีบมาเอานะ เดี๋ยวต้องรีบสั่งเพิ่ม นะคะ นี่ก็ไม่ขาดสายนักเรียนชื่นชอบมาก อ่าแล้วอันนี้ลายปักสำหรับนักเรียนที่กำลังเรียนปักฉลุอยู่นะคะ ก็เอาลายไปช่วย ไม้บรรทัดนี่ก็ขายดิบขายดีเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ใครอยากได้ก็รีบสั่งนะคะ เพราะว่านี่กว่าจะมาร่วมเดือนนะคะ เพราะมาทางไกลนะคะอ่า ก็คลิปนี้ฝากไว้กับนักเรียนนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะ อ่าที่เพจเรียนตัดเสื้อกับอาจารย์วัชรีพันธ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ เราแยกออกมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ วัดรอบรักแร้ก่อนได้เท่าไหร่ แล้วก็ไปสร้างแขนมาตรฐาน พอได้แขนมาตรฐานแล้ว นักเรียนก็ สร้างแยกแบบนี้นะคะแยกให้เป็นแขนตุ๊กตางี้พอได้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็ต้อง เอามาต่อเติมอีกนะคะยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่ามันรูดเยอะในตัวนั้น นะคะวิธีต่อเติมก็โดย นักเรียนก็วาดของเก่าออกมาก่อน วาดแขนตุ๊กตาที่นักเรียนมีออกมาก่อน นะคะพอได้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ เขาเป็นเส้นโค้งนะคะไม่งั้นเขาจะไม่พองด้านล่าง นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะนักเรียนมาแบ่งตรงนี้นะคะแบ่งออกไปอีกนะคะแบ่งตรงนี้แล้วก็แบ่งตรงนี้ นะคะแล้วนักเรียนก็ตัดแยกออกไป แล้วก็ตรงกลางนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้มันพอง ให้มันให้มันเป็นทวิต นี่ให้แยกเพิ่มไปอีกนะคะ วิธีแยกจะทำให้ดู เพราะว่าแขนตุ๊กตามัน ตัวนี้มันจะมันจะพองพิเศษนะคะข้างล่างเหมือนเดิม ข้างล่างเหมือนเดิมรูดแล้วก็ไปพองเลยไปรูดแล้วก็ไปใส่ขอบเลยนะคะทีนี้ข้างบน เขียนไว้นะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สาม ตัดออกไปก่อน พอตัดเสร็จเอาอันล่างมาวางก่อนนะคะ อันเบอร์อันข้างล่างสุดวางก่อนพอวางเสร็จ อ่ะ ตัดอันนี้นะคะ ตัดอันนี้ยกขึ้นไปนะคะอันที่สองยกขึ้นไปเพิ่มออกมาอีกสามเซน ช่องนี้ สามเซนนะคะ ตรงนี้ตัดขาดจากกันเลย อย่างละสามเซนนะคะนักเรียนจะได้จำง่ายๆอย่างละสาม ขึ้นมา นี่ ขึ้นมาอีก นี่พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะอันสุดท้าย ขึ้นมาอีกอย่างนี้นะคะ นี่เขาก็จะหน้าตาแบบนี้จากนั้นนักเรียนก็เอาปากกา เพราะว่าแขนนี่ท่อนบนเขาพองมากๆนะคะเป็นลักษณะแขนเสื้อ ที่สวยมากนี่นักเรียนก็ขีดไปอย่างนี้นะคะโค้งใหม่นะคะโค้งใหม่อย่างนี้เห็นไหมคะ โค้งใหม่ ก็จะได้แขนตุ๊กตาหน้าตาแบบนี้นะคะข้างล่างก็รูดไปตามปกติแล้วก็ไปใส่ขอบข้างบนนักเรียนก็ไปเช็ครักแร้ก่อนเช็ควัดจากนี่วัดมาสมมุติว่ารักรักแร้นักเรียนมาอยู่ที่ที่ตรงนี้นักเรียนก็วัดส่วนที่เหลือเท่าไหร่ แล้วนักเรียนก็ไปคำนวณให้เป็นจีบ นะคะ คือไม่จำเป็นต้องเป๊ะเป๊ะพอดีแน่นคือเป็นจีบไว้ก่อน แล้วก็รูดซ้ำไปอีกไงคะมันมีทั้งจีบทั้งรูดอยู่ในนี้ คือรูดไปก่อนจีบไปก่อน อาจจะจีบช่องละสี่เซนก็ได้หรือห้าเซนก็ได้แบ่งเป็นช่องๆอย่างนี้ห้าเซน ห้าเซนสักสามอัน ที่เหลือรูดนะคะมันก็จะเสริมขึ้นไปอีกแล้วนักเรียนก็ไปใส่ลิ้นตั้งถ้าในนี้ไม่มีลิ้นตั้งมันก็จะเหี่ยวลง นักเรียนต้องไปใส่ลิ้นตั้งด้วยนะคะอ่า จบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะที่เหลือก็ตัดออกมาไปวางผ้าวางเฉลียงนะคะ วางเฉลียง ใครดูไม่จบคลิปก็ไม่ได้เห็นแขนอันนี้นะคะ แขนอันนี้ไม่ยังไม่ได้สอนใครนะ อ่า ใคร ไม่ดูจบคลิปก็โบดูนำเด้อ อ่าเสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะ